สวัสดีจ้ะเด็กๆ วันนี้พี่นารามีนิทานน่าสนใจเรื่อง สุนัขจิ้งจอกและลิง มาฝากกันนะมาฟังกันให้ดีๆนะจ๊ะ มีอยู่วันหนึ่งสุนัขจิ้งจอกและลิงเดินทางไปด้วยกันทั้งสองโต้เถียงกันตลอดทางเกี่ยวกับเรื่องเกียรติภูมิของเชื้อสายของตนเองขณะที่พวกมันเดินทางมาถึงสถานที่หนึ่งลิงก็หยุดและจ้องมองหลุมฝังศพข้างถนนพลางร้องไห้คร่ำครวญ สุนัขจิ้งจอกสงสัยจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นลิงจึงชี้ไปที่หลุมศพและบอกว่าข้ารู้สึกเศร้าใจเพราะตรงนี้คือสุสานของบรรพบุรุษของข้าทั้งที่เป็นทาสและอิสระ สุนัขจิ้งจอกฟังแล้วจึงพูดขึ้นว่าจงปล่อยวางเถิดเพราะจะไม่มีลิงตัวไหนที่ตายแล้วลุกขึ้นมาหักล้างคำพูดเจ้าได้ว่าเจ้าไม่ได้พูดความจริง เด็กๆจ๋าพี่นาราอยากให้เราเห็นว่าการอวดอ้างสิ่งที่ไม่เป็นจริงอาจจะทำให้คนอื่นฟังดูน่าขันการพูดความจริงนั้นดีที่สุดไม่ต้องสร้างเรื่องราวเกินจริงเพื่อให้ดูดีนะจ๊ะ